สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ หลายคนก็คงคุ้นกับเสียงนี้นะคะ ครูเนก็คือครูที่เคยให้ความรู้ทางด้านภาษาไทยหรือว่าความรู้ทั่วไปในช่องของเรื่องน่ารู้กับครูเน แต่วันนี้นะคะมาพบครูเนในช่อง BSB More than eyes can see นะคะ ก็เป็นช่องของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นคลิปแรกในการเปิดช่องของช่องโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพค่ะ สิ่งที่ได้รับมอบหมายนะคะมา ให้ความรู้มาแบ่งปันความรู้ในวันนี้ก็เรื่องของอักษรเบรลนะคะ เป็นอักษรเบรลภาษาไทยนะคะ ก็ ขอบอกก่อนว่าก็ให้ความรู้เบื้องต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ลึกๆก็ลองศึกษาแล้วก็หาคำตอบดูนะคะ แต่ก็จะ ให้ทราบคร่าวๆก่อนแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อักษรเบรลอย่างที่หลายท่านคงทราบกันก็คือ ผู้ที่คิดประดิษฐ์ก็คือหลุยส์เบรลนะคะ แต่วันนี้จะให้ความรู้ในเรื่องของอักษรเบรลภาษาไทย ขอย้ำนะคะว่าอักษรเบรลนะคะ หลายคนมักเรียกผิดเป็นภาษาเบรลนะคะ อักษรเบรลเนี่ยคือเครื่องมือสำหรับคนตาบอดที่ ใช้ในการเรียนรู้นะคะ เขาจะใช้เขียนหรือไม่ก็ใช้ในการอ่านนะคะ แทนเป็นสัญลักษณ์แทนพยัญชนะสระวรรณยุกต์ ก็คือมี แทนทุกภาษาเลยค่ะ อักษรเบรลภาษาอังกฤษก็มี ภาษาไทยก็มี ภาษาญี่ปุ่นก็มีนะคะ ก็อีกหลายภาษาเลยนะ ทีนี้เรามาเริ่มถึงวิธีการเขียนนะคะ ครูเนใช้อุปกรณ์ในการเขียนก็คือ slate กับ stylus นะคะ หรือว่าเด็กๆก็มักจะเรียกว่า slate กับดินสอนะคะ วิธีการก็คือว่า ครูจะนำกระดาษนะคะ กระดาษอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปใน slate นะคะ slate จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เข็ม แล้วเรานำด้านที่เป็นบานพับอะค่ะไว้ด้านขวามือนะคะ แล้วเราก็กดไป กดให้เข็มเนี่ย เป็น กระดาษเนี่ยเป็นรูขึ้นมา 4 รูเลยนะคะ เพราะว่าเรามี 4 เข็มเพื่อจะได้ล็อกกระดาษไว้ เพราะว่าเวลาเราเขียนไปเนี่ย slate เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 บรรทัด พอเราเขียนครบ 4 บรรทัดปุ๊บ เราก็จะเลื่อน slate โดยนำเข็มล่างเนี่ยค่ะ รูล่าง 2 รูเนี่ยค่ะ มาไว้ข้างบน 2 เข็มข้างบนอย่างนี้ แล้วเราก็เลื่อนไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ซ้ำกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ วิธีการนะคะการเขียนเวลาเขียนจากสเลทเนี่ยจะเป็นจากขวาไปซ้าย แต่เวลาอ่านเราจะอ่านจากซ้ายไปขวาเหมือนหนังสือทั่วไปปกติเลยนะ แต่ถ้าเป็นการพิมพ์จากเครื่องพิมพ์ดีดอักษรเบรลหรือว่าทำจากคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นซ้ายไปขวาไม่ว่าจะพิมพ์ หรือว่าจะอ่านก็จากซ้ายไปขวาเหมือนกันเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดหนึ่งนะคะจะอยู่ขวาบนนะคะ จุดหนึ่งจะอยู่ขวาบน เวลาเขียนขอย้อนนิดนึงในช่องสเลทนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด6จุดก็คือ1 2 3 4 5 6นะ1 2 3 4 5 6แล้วเวลาเขียนอย่างที่ครูบอกจากขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งจะอยู่ขวาบน 2 ขวากลาง 3 ขวาล่าง 4 บนซ้าย 5 กลางซ้าย และ 6 ล่างซ้าย พอเราพลิกกลับมาอ่านนะคะ 1 1 ก็จะเป็นบนซ้าย 2 กลางซ้าย 3 ล่างซ้าย 4 บนขวา 5 กลางขวา และ 6 ล่างขวานะนี่คือวิธีการเขียนแล้วก็การอ่านอักษรเบรลค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพยัญชนะในภาษาไทยก็มีกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นโค้ดเราจะเรียกว่าโค้ดเบรลหรือว่ารหัสเบรลแทนนะคะ อย่างเช่นคือบางช่องอ่ะบางตัวอักษรก็จะใช้2เซลล์หรือว่า2ช่อง บางตัวอักษรก็ใช้ช่องเดียวนะคะ เดี๋ยวครูเนจะยกตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ดูเลยค่ะ นะเรามาเริ่มกันเลยคุณเนจะเว้นไป1บรรทัดนะคะ เรามาเขียนบรรทัดที่3กอไก่ก็คือ1 2 4 5ขอไข่1 3คุณเนวรรคมา1ช่องนะคะ จะวรรคไปทุกช่องเลย ขอขวด3 5 6 1 3อันนี้ใช้2เซลล์หรือ2ช่องแล้วก็จะเขียนติดกัน ต่อมานะคะคอควาย1 3 6คอคน3 6 1 3 6คอระฆัง6 1 3 6 งองู 1 2 4 5 6 จอจาน 2 4 5 ชอชิง 3 4 ชอช้าง 3 4 6 ซอโซ่ 2 3 4 6 ชอเชอจุด6 3 4 6เราเรียกว่าชอเชอนะ เราไม่ชอกระเชอนะคะ ยอหญิง 6 1 3 4 5 6 ดอชฎา 6 1 4 5 ตอประตัก 6 1 2 5 6 ฐอฐาน 6 2 3 4 5 ทอนางมณโฑ 6 2 3 4 5 6 ทอผู้เฒ่า 3 6 2 3 4 5 6 นอเณร 6 1 3 4 5 ดอเด็ก 1 4 5 ตอเต่า 1 2 5 6 ทอถุง 2 3 4 5 ทอทหาร 2 3 4 5 6 แล้วก็เลื่อนสเลทอย่างที่ครูเคยบอกนะคะ ทอทหารแล้ว ต่อมาก็จะเป็นทอธง 3 5 6 2 3 4 5 6 นอหนู 1 3 4 5 บอใบไม้ 1 2 3 6 ปอปลา 1 2 3 4 6 ผอผึ้ง 1 2 3 4 ฟอฟ้า 1 3 4 6 พอพาน 1 4 5 6 ฟอฟัน 1 2 4 6 พอสำเภาจุด6 1 4 5 6 มอม้า 1 3 4 ยอยักษ์ 1 3 4 5 6 รอเรือ 1 2 3 5 ลอลิง 1 2 3 วอแหวน 2 4 5 6 สอศาลา 6 2 3 4 สฤษี 3 6 2 3 4 สอเสือ 2 3 4 หอหีบ 1 2 5 ลอจุฬาจุด6 1 2 3 ออ่าง 1 3 5 และฮอนกฮูก 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือพยัญชนะของภาษาไทยนะคะ โดยเขียนเป็นอักษรเบรลล์นะคะ ไม่ใช่ภาษาเบรลล์นะคะ ขอย้ำ ก็จะการเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นั้นก็จะมาใช้ในส่วนของการใช้พจนานุกรมด้วยนะคะ ส่วนการใช้สระนะคะ เวลาเราเขียนเป็นคำเราจะเขียน ต่อๆกันไปเลยค่ะ จะไม่มีข้างบนข้างล่างเหมือนอักษรทั่วไปนะคะ เหมือนอักษรตาดีนะ จะไม่เหมือนอักษรภาษาไทยเนี่ยที่เป็นตาดีเราจะไม่มีสระอูสระอุอยู่ข้างบนข้างล่างอะไรไม่มีอย่างนี้นะคะ จะเขียนต่อๆกันไปเลยนะ ก็อย่างเช่นคำว่า ปู่อย่างเงี้ยค่ะ ปู่ก็ปอปลา นะคะ แล้วก็สระอู ไม้เอกเนี่ยเราก็จะต่อกันไปเลยว่าปอปลาสระอูไม้เอก ก็เขียนใช้3ช่องไปเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีข้างบนข้างล่าง อันนี้คือสระที่ใช้ทั่วๆไป แต่มันจะมีความพิเศษเนื่องจากอักษรเบรลล์นะคะ ใช้พื้นที่ในการเขียนหรือว่าพอเราทำเป็นหนังสือหรือว่าเขียนจดโน้ตเนี่ยจะใช้เนื้อที่เยอะ ดังนั้นสระบางตัวเราก็ใช้ให้น้อยลงโดยยึดเป็นตามเสียงไม่ใช่ตามรูปเหมือนอักษรปกติทั่วไปนะคะ ไม่เหมือนอักษรทั่วไปนะ เช่นสระเอียเนี่ยรูปของเขาสระผสมก็คือสระอีสระเอสระอียอยักษ์นะ แต่พอเรามาใช้ในอักษรเบรลเอียเนี่ยเราก็จะมีรูปสระเอียขึ้นมาเลยคือ 1 2 3 5 6 ดังนั้นเวลาเขียนคำว่าเรียน เราก็เขียนรอเอียนอเรียนไปเลยก็คือรอเรือนะคะ รอเรือ 1 2 3 5เนี่ยค่ะ แล้วก็สระเอีย 1 2 3 5 6 แล้วก็นอหนู 1 3 4 5 เราจะไม่เขียนเป็น สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ แล้วก็นอหนู เราจะไม่เขียนแบบนี้ เพราะว่าถ้าเขียนแบบนี้ก็จะใช้ถึง5ช่อง แล้วก็แต่ถ้าเขียนรอเอียนอเรียนเนี่ยจะใช้3ช่อง นะคะ นอกจากสระเอียแล้วยังมีสระเอือนะคะ 1 2 3 4 5 ซึ่งเราจะไม่เขียนเป็นสระเอสระอือออ่าง สระเออก็เช่นกันนะคะ ก็ย่อเป็น ก็มีรูปเป็นสระเออ1 4 6ไปเลย เราจะไม่เขียนเป็นสระเอสระอิหรือว่าสระเอออ่าง แต่ถ้าคำเช่นคำว่าเคย ก็จะเขียนเหมือน อักษรทั่วไปเลยค่ะ ก็คือสระเอคอควายยอยักษ์ เราจะไม่เขียนเป็นคอเอยอเคยนะ ในหลักของการใช้สระเออ อ้อสระอัวด้วยค่ะ ก็อย่างคำว่าหัว นะคะ ถ้าเราพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นหอหีบไม้หันอากาศวอแหวน แต่ถ้าพิมพ์ใน ถ้าเขียนเป็นอักษรเบรล <coughs> อักษรเบรลขออภัยค่ะ อักษรเบรลก็จะเป็นหออัวหัวนะคะ หอหีบแล้วก็สระอัว15ไปเลยนะ ทีนี้ ในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์จะมีสระอยู่2ตัว นะที่วรรณยุกต์จะมาก่อนคือสระอแล้วก็สระอานะคะ เช่นเราเขียนคำว่าฟ้า จะต้องเป็นฟอฟันไม้โทสระอา หรือเขียนคำว่าพ่อต้องเป็นพอพานไม้เอกออ่าง แต่ถ้าคำอื่นๆ เช่นพี่ก็พอพานสระอีไม้เอกปกติเลย หรือว่า <coughs> ถ้ามีตัวสะกด เราก็ต้องนำวรรณยุกต์มาก่อนตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า รุ่งอย่างเงี้ยค่ะ รอเรือสระอุไม้เอกงองูก็คือนำวรรณยุกต์มาก่อนตัวสะกดเลย ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราเจอกันในภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าจะเขียนตัวเลขด้วยความที่จุดบางจุดจะซ้ำกัน เดี๋ยวอ่านแล้วจะเข้าใจผิดนะคะเราถึงมีเครื่องหมายนำเลขมานำเลขเพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เพราะว่าอย่าง <coughs> จุดหนึ่งเนี่ยค่ะ ตัวเลขหนึ่งเนี่ย จุดหนึ่งเนี่ยจะไปตรง ถ้าเราไม่มีเครื่องหมายนำเลข ก็จะเป็นตัว A หรือว่าตัวสระอะนะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะต้องมีเครื่องหมายนำเลข เครื่องหมายนำเลขก็คือ 3 4 5 6 แล้วก็ใส่จุดหนึ่งเข้าไป อันนี้คือเลข1 ถ้าเลข2ก็ 3 4 5 6 1 2 เลข3ก็ 3 4 5 6 1 4 เลข4ก็ 3 4 5 6 1 4 5 เลข 1ขอโทษค่ะ 3 4 5 6 1 5 เลข 6 3 4 5 6 1 2 4 เลข 7 3 4 5 6 1 2 4 5 เลข 8 3 4 5 6 1 2 5 เลข 9 3 4 5 6 2 4 และเลข 10 นะคะ ถ้าเราเขียนเลข 0 นะคะ ก็คือ 3 4 5 6 แล้วก็ 2 4 5 ถ้าเราเขียนเป็น2หลัก3หลัก แล้วก็ใส่เครื่องหมายนำเลข แล้วก็ตัวเลขติดกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายนำเลขคั่นนะคะ อย่างเช่นเลข 10 เนี่ย เราเขียนเป็น 3 4 5 6 จุดเลข 1 ก็คือจุด 1 เลข 0 ก็ 2 4 5 ติดกันไปเลยนะ หรือว่าเขียน 100 ก็ 3 4 5 6 แล้วก็เลข 1 แล้วก็ 0 0 โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องหมายนำเลขคั่นทีนี้ถ้าเขียนผิดทำยังไง เขียนผิดก็คือเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณเอเขียนผิดนะคะ เลข 0 คุณเอมีจุดเกินมา จริงๆเลข 0 คือ 2 4 5 แต่คุณเอเผลอเขียนเป็น 2 3 4 5 ครูก็ใช้เล็บลบออกไปแบบนี้นะคะ ลบจุด3ออก ก็จะเป็น 2 4 5 ก็จะเป็น 100 ขึ้นมาตรงนี้นะคะ <coughs> อันนี้ในส่วนของตัวเลขนะ ใช้ในภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวเลขทั่วไปเลย แต่ถ้าเป็นตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์ เราจะพูดกันว่าเลขต่ำ ที่เขียนไปเมื่อสักครู่นี้คือเลขสูง แต่ถ้าเป็นในวิชาคณิตศาสตร์จะใช้เป็นเลขต่ำ ทำไมถึงเลขต่ำ ก็เพราะว่าจากที่1จุด1ของตัวเลขทั่วไปเนี่ย พอเป็นคณิตศาสตร์ก็จะกลายเป็นจุด2แล้วก็ต้องมีเครื่องหมายนำเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเนจะเขียนให้ดูนะคะ อันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะ ก็จะมีเครื่องหมายนำเลข 3 4 5 6 แล้วก็อย่างที่บอกเลขต่ำลงมาคือจุด2นะคะ เลข2ก็คือ 3 4 5 6 แล้วก็ 2 3 อย่างนี้ค่ะ เลข3ก็คือหมายนำเลข 3 4 5 6 แล้วก็ 2 5 เลข4ก็ 3 4 5 6 แล้วก็ 2 5 6 เลข5 3 4 5 6 แล้วก็ 2 6 เลข 6 3 4 5 6 แล้วก็ 2 3 5 เลข 7 3 4 5 6 2 3 5 6 เลข 8 3 4 5 6 2 3 6 เลข 9 3 4 5 6 3 5 นะคะ แล้วเลข 0 ก็คือเครื่องหมายนับเลข 3 4 5 6 แล้วก็ 3 5 6 แล้วก็การเขียนหลัก 10 หลักร้อย หลักพันก็เหมือนกันเลย ก็คืออย่างเช่น 10 ก็ 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็จุด 2 แล้วก็ 3 5 6 นี้จะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือว่า 100 ก็ 3 4 5 6 แล้วก็1จุด2นะคะ แล้วก็ 0 0 ก็คือ 3 5 6 นี้นะคะ จะเป็นในวิชาคณิตศาสตร์อย่าสับสนกันนะคะสำหรับนักเรียนที่ฝึกหรือว่าผู้ปกครองที่คอยช่วยเหลือดูแลบุตรหลานในช่วงเรียนออนไลน์ช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ช่วยสอนให้เด็กๆได้เข้าใจด้วยนะคะ นอกจากตัวเลขแล้วยังมีในส่วนของเครื่องหมายวรรคตอน ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะยาวนะคะ ก็สามารถไปหาข้อมูลไปฟังได้จากคลิปในช่องของครูเนได้นะคะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนนะ ก็ วันนี้ก็ให้ความรู้ในเรื่องของอักษรเบรลนะคะ ย้ำนะคะว่าอักษรเบรลไม่ใช่ภาษาเบรลนะคะ มีทั้งแล้วเวลาเขาทำหนังสือมาเนี่ยก็จะมีทั้งวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาภาษา อังกฤษ ซึ่งอักษรเบรลก็เป็นเครื่องมือให้สำหรับคนตาบอดได้ใช้อ่านใช้เขียนใช้หาค้นคว้าหาความรู้ได้นะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามได้นะคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง BSB More than eyes can see นะคะ ก็ยังไม่ค่อยชินเนาะ เพิ่งมาพูดเป็นคลิปแรกด้วย ก็หวังว่าโอกาสหน้าก็จะได้มาเป็นแขกรับเชิญในช่องนี้อีกนะคะ เพราะยังไงครูเนก็ทำงานเบื้องหลังของช่องนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะครูจะดูแลเรื่องการใช้ภาษาด้วยค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ